จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้นะครับผมใช้สำหรับการให้กับทีมนะครับที่เข้ามาร่วมทีมใหม่สำหรับ Digital Marketing ได้อ่านกันนะครับ หนังสือเล่มนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นมุมมองในเรื่องของการตลาดที่มีความแตกต่างจากการที่ได้อ่านหนังสือทั่วๆไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตลาด ข้อคิดเนี่ยนะครับคิดว่าแต่ละคนเนี่ยเมื่อได้อ่านหนังสือแล้วเนี่ยจะมีความคิดที่แตกต่างกัน ผมก็เลยขอสรุปในมุมที่ผมคิดว่าผมชอบแล้วกันนะครับ ผมชอบตั้งแต่ข้อแรกนะครับก็คือ ตั้งแต่ปกเลยก็คือการสร้างแบรนด์ให้ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคนนะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านเลยนะครับเพราะว่า Marketing แต่ไฮไลท์คำว่าแบรนด์นะครับและไฮไลท์คำว่าไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคนแสดงว่าไม่ mass นะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่2ก็คือ ถึงเวลาที่ต้องทำให้การตลาด สร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นบนโลกใบนี้ เพราะการตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการ ในสิ่งที่ดีกว่าเดิม บริการที่ดีขึ้นสังคมที่ดีขึ้น ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น นักการตลาดทุกคนสามารถเปลี่ยนโลกได้มากกว่าที่เคยฝันไว้ ข้อ2เป็นเรื่องของมุมมองที่ผมคิดว่าหลายครั้งเรามักว่ามองว่านักการตลาดคือนักขายแต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับ เราสามารถเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ ข้อ 3 การตลาด ไม่ใช่การสู้รบ ไม่ใช่สงคราม และไม่ใช่การแข่งขัน การตลาดคือการทำความดี ด้วยการช่วยเหลือใครบางคนแก้ปัญหาของเขา อันนี้เป็นข้อคิดข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นะครับ การตลาดมีอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การทำสินค้าหรือบริการที่มีค่าพอ มีเรื่องราวที่มีค่าพอที่จะเล่า และมีประโยชน์มากพอที่จะพูดถึง 2. ขั้นตอนที่ 2 นะครับ การออกแบบและสร้างสินค้าเพื่อตอบโจทย์คนบางกลุ่มเป็นพิเศษ ขั้นตอนที่ 3 การเล่าเรื่อง สินค้าหรือบริการให้ตรงกับเรื่องราวชีวิตหรือความฝันของคนกลุ่มนั้น ซึ่งเป็นตลาดที่เล็กที่สุดแต่เราขายแล้วยังคุ้ม ขั้นตอนที่ 5 การกระจายถ้อยคำออกไปให้คนอื่น รู้จักสินค้าหรือบริการของเรา ขั้นตอนที่ 5 การไปปรากฏตัวให้ลูกค้าเห็นบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอเป็นปีๆ สร้างกระแสตื่นตัวทำให้เชื่อมั่นในความเปลี่ยนแปลง ที่คุณกำลังสร้าง ดึงดูดความสนใจจนถึงขั้นที่คุณออกไปสอนคนอื่นได้ อันนี้คือ 5 ขั้นตอนของการตลาดนะครับ ข้อคิดที่ 5 เราทำมันขึ้น เพื่อใครนะครับ และเพื่ออะไร สิ่งที่เราสร้างขึ้นสินค้าหรือบริการนะครับ เพื่อใครเนาะและเพื่ออะไร เราสามารถถามคำถามนี้นะครับ ในทุกๆครั้งซึ่งจะช่วยนำทางในทุกๆการตัดสินใจของเรา ข้อคิดข้อที่ 6 สิ่งที่คุณขาย เป็นทางผ่านไปสู่ อารมณ์ ความรู้สึก ความเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่ง รู้สึกเชื่อมโยง พบความสงบทางใจ ได้รับสถานะบางอย่าง หรือรู้สึกถึงอารมณ์ แรงที่แรงปรารถนาที่เขาปรารถนาอยู่ อันนี้คือ ข้อคิด ข้อที่ 6 ข้อคิดข้อที่ 7 โฟกัส โฟกัสตลาดให้ได้ ตลาดที่เล็กที่สุด ที่ทำแล้วอย่างคุ้มค่า เราต้องการสร้างแฟนพันธุ์แท้ คือลูกค้าที่จะซื้อทุกอย่างที่เราทำมาขาย นักสร้างสรรค์เช่นนักร้องนักเขียน ถ้ามีลูกค้าระดับแฟนพันธุ์แท้แค่ 1,000 คน เขาอะครับ จะมีเงินมากพอใช้ในชีวิตในระดับที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยแล้ว ลูกค้าชั้นดีแต่ละคนจะนำพาลูกค้าใหม่มาให้คุณ เรียกว่า Network Effect ซึ่งปกติแล้วอะครับ วงของคนเราอะครับ1คนเนี่ย เราจะมีคนรู้จักอยู่ประมาณ 300 คนขึ้นไป ซึ่งตามสถิติแล้วอะครับ ลูกค้าที่ดีที่สุด ก็มักจะทำหน้าที่เป็นพนักงานขายให้คุณ บอกต่อบอกต่อ เพื่อนที่อยู่ในวงของเขา ข้อคิดข้อที่ 8 คำสัญญาคือแบรนด์ มันคือสัญญาใจระหว่างคุณกับลูกค้า ตัวโลโก้อะครับ เป็นแค่กระดาษโน้ต ที่เตือนลูกค้า ว่าคุณสัญญาอะไรไว้บ้าง ถ้าแบรนด์ไม่ชัดเจน โลโก้ก็ไม่มีความหมาย ข้อคิดข้อสุดท้ายคือข้อ 9 ซึ่งจะเป็น checklist นะครับ เป็น worksheet สำหรับการทำการตลาด มีทั้งหมด 13 checklist นะครับ checklist ที่ 1 สิ่งนี้มีไว้เพื่อใคร checklist ที่ 2 สิ่งนี้มีไว้เพื่ออะไร checklist ที่ 3 ลูกค้าเป้าหมายของคุณมีโลกทัศน์แบบไหน checklist ที่ 4 เขากลัวอะไร checklist ที่ 5 คุณจะเล่าเรื่องราวอะไรให้เขาฟัง เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า checklist ที่ 6 คุณสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดขึ้น checklist ที่ 7 มันจะเปลี่ยนสถานะของลูกค้าเป้าหมายของคุณอย่างไร checklist ที่ 8 คุณจะเข้าถึงลูกค้าที่ชอบของใหม่ และลูกค้ากลุ่มแรกๆของคุณได้อย่างไร checklist ที่ 9 ทำไมเขาถึงต้องบอกเพื่อนของเขา checklist ที่ 10 เขาเขียนเรื่องของเขาว่าอะไรนะครับ checklist ที่ 11 คุณจะสร้าง network effect ที่ผลักดันการแนะนำการบอกต่ออย่างไร checklist ที่ 12 คุณคิดจะสร้างทรัพย์สินอะไรขึ้นมาบ้าง และ checklist สุดท้ายนะครับ checklist 13 คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณกำลังทำหรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นข้อคิดในมุมของผม ซึ่งจริงๆหนังสือเล่มนี้นะครับ มีมากกว่าข้อคิดพวกนี้มากๆนะครับ แล้วทุกครั้งที่คุณกลับไปอ่านรอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 คุณก็จะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปสำหรับเรื่องของ Marketing หวังว่าทุกท่านจะได้ลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้ดู เพื่อปรับวิธีคิดนะครับในการทำการตลาด ทั้งสินค้าหรือบริการที่คุณทำอยู่ หรือแม้กระทั่งการตลาดที่เป็น personal brand ของคุณเอง คิดว่าจะมีประโยชน์นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ